บายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเบิ่งมากิน
ปลาบ้าน
อ่อมไก่ใส่หมักผักคือเก่าพี่น้องแล้วก็ บาเต้ไปซื้อพี่น้องปิ้งตับไก่ตับหมูแล้วก็ไส้กรอก
ส้ม
แม่
หมกหน่อไม้พี่น้องนี่
ของ
มากิน
แล้วก็
เด็ด
ส่มผักเสียนพี่น้องมามาเด้อแซ่บๆนำกันนะจ้าไปนั่งบอน
ของเสีย
สบายกับไปลุง
สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีเด้อกินข้าวกันพี่น้อง ไอ้โจ้ที่เก่าไอ้โตกับกินข้าวน้ำเก่า
พ่อยุยยุย
ป้าเป็นอะไรป้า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 เป็นอะไร
ยุยยุยพ่อ
แม่เจ้าปั้นเอา
เออ
ป้าแม่จะตกให้เอาวะ
เอาไปพุ่นนะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่วง
เห็นแต่จะแบบ
เออบ่เห็นเห็นแต่สองลูกเจ้าหั่นแหละลูก แม่ยังบ่อยู่
อืม
เข่าเท่าแก้วแบ่งให้ได้เข่าเป็นเข่าอะนะ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นยังว่า
เข่าให้เฮ้ยมันเริ่มเม็ดใหญ่งามกินกะคักพี่น้อง
เออเขา แม่น
โอ้ขอบใจเท่าแก้วพี่น้อง กินลูก อืม
ตายพูด
มาเลยพี่น้องเลยแซ่บๆเด้อ
ก็ยังแซ่บอยู่ นี่แหละมึงก็ใหม่ อืมครับ
เสียงเพลงพี่น้อง
เอาเพลงประกบเลย
อืม
อืม อืม อุ้มอุ้มลูกที่ขาเขามีความสุขแบบหนึ่งไปลองเลย อืม
มีความสุขเลย
มีความสุข ไปห่างมือ
อืม
ควันเอาควันก่อนนี่ไม่ ไม่ห่างมือเลยอ่ะ
น้องเตือเสียใจขนาดเลยพี่น้อง ให้ตัวเอง ให้ตัวเองมืดมือเลยวัน
เหมือนเจ็บตะเขือ เพอพี่น้องกันนี่แหละเพอ
กูเหลือใจเด้อกูเหลือใจเด้ออยู่เมื่อวานมืดมือเลย
แบบเขานอนหูเมื่อพี่น้องมันตื่นมาแล้วทีหนึ่งล้มกันนอนล้มกันโอ้เป็นกันแบบ ลงมาขับถ่ายปั๊บเป็นรับขับซ้ายแล้วมันเนี่ยพาดกันแน่หมดแล้วนอนนอนเรียงกันเลยละ มาทุกท้ายปุ๊บลงบัดเดียวแล้วก็รับหูเมื่อ
อืม
ไม่ได้เลยพี่น้อง
เราหูเมื่อแล้ว เราผิดพี่น้อง แบบคล้ายๆเราขว่ำเนาะขว่ำง่ายขว่ำง่ายมันทอดชนเตี้ยงมันเลย
กลับคืนเนาะเมื่อคืนนี่ ปีนไปปีนมาพี่น้องกว้างซ้ายกว้างขวา
กับหนึ่งมาและดุดพี่น้องดุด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 ไปไว้สินะ
อืมมันได้ก่อนไปก่อนเนี่ย
น้องกำลังคานเลย
อืมกำลังสิคาน
ประตูกำลังคาน
กำลังสิคานนะนี่
เออ อันแง่แล้ววันนี้
อืม
ง่ายขึ้นน้องเอาแง่เอาแง่ แล้วมา
เออ
แล้วมาก็ตัวน้อยๆห้องเอาแง่เอาแง่
อืม อืม อืม
เฮ็ดว่า
ดูดมันกินน้ำมึงหมด
เอาบาร์บี้ก็ได้เขา
กินน้ำกินนม
หมกหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง
กินแล้วจะไปซื้อก่อนห้ามก่อน จะเบิ่งไปยังเบิ่งครับ
ประมอนบ่ ประมอน
สายตาเป็นสัตว์
ไม่ซีดก็บ่สบายโอ้ยอุกใจ
เราเป็นอย่างวินหัวปะ
ไข้
ไปแบบใด
แค่ไข้หวัดนี่แหละไม่ไข้
เมื่อถามว่า
น่าจะเรื่องร้านบ่ใหญ่จมอยู่
เมื่อนะเอาเด็กน้อย
เมื่อยแล้ว
ไอ้เวียกยังมีมือผัก บ่บ่บ่
น้ำก็
ปะปะเอาอยู่ มันเลยนมเหรอ ปะปะปะ <laughs> ใช่ ปะ เห็นแล้วหัวเขาอยู่เห็นแล้วหัวเขาเหลี่ยมอยู่ เห็นดอก
เอาอาหารก็คือ
เออไม่สวย อืมมา ไปลูกปะ
หาบางที่มาพี่น้อง บ่ซ้อมให้ลูกเขากินข้าวต่อบัดนี้ น้องบอลกับอ้นพี่น้อง
แน่
สวัสดีพี่น้อง
แน่ น้องบอลยังเรือไปได้ตกเลยนะไม่ได้
ไม่รู้นะ
ไปลูกไปลูกไป
มาพอจะอิ่มละ จับจานให้แม่นะจานพอ แซ่บบ่ลูก
กินมันแม่ เอาบอก
เอาลูก
อืม
อืม เฮ้ยเอาข้าวนี่ไปป้อนลูกเฮ้ย แม่บอกตรงหน้ามา
บอก
อืมเอา แมงวันคือหลายแต่ว่า เอาข้าวเอาไปป้อนลูกเฮ้ย อืมไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย